จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ตุ๊กได้ยินไหม
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ตุ๊ก
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ตุ๊กตุ๊ก
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่มีเลยมันยางมันหมดเลยนี่หว่า ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
มันสาหัสไปสองตัวแล้วอ่ะ ยิงโดนสองตัวเมื่อกี้
ตุ๊กได้ยินไหม
อยู่เกิดเปล่า เจอละเจอละเจอละ โอ้โหโดนแย่งพี่บอส
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คนละตัว
คนละตัวเอาไป
ตัว
พี่บอส
เออได้ยินไหม
โอ้พี่บอส
เออได้ยินไหม
พี่ตุ๊กได้ยินเสียงพี่บอสไหม
ไม่ได้ยิน
เนี่ยไม่ได้ยินเหมือนกัน
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
พี่พี่โกสาหัสพี่ ออกแคบแล้วออกแคบแล้ว สาหัสสาหัส แน่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสาหัสสองตัวสามตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พี่ตุ๊กอายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ผมเด็กแล้วเด็กอีกเลย
โอ้โห
จากหน้าโทรศัพท์
อะไรนะ พี่พี่เข้าโคนเขาแค่เองอยู่แค่พี่พี่ แคบเดินกับเกิดแล้วเกิดแล้ว เดินกับเกิดอะ เออ เงิบ ทำไมไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่บอสเลยอะ อ๋อพี่ได้ยินผมแต่ พี่ได้ยินผมแต่ผมไม่ได้ยินพี่เหรอ ใช่ไหม อ๋อได้ยินผมแต่ไม่ได้ยินพี่ว่างั้น
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พี่ตุ๊กตัวเกาหลีเลยนี่หว่า มาโหดเลยอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
นี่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  พี่ระวังแตกนะ เนี่ย ยิงไม่ตายแหลกด้วยพี่ เฮ้อ งาน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อาศัยสู้มันไม่ได้จริงแค่นี้
ตุ๊ก อ๋อ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
พี่พี่ในโกสองพี่ตะไนหนึ่ง ตะไนหนึ่งโกหนึ่งในในโกซ้ายซ้ายเอ้ยขวาเข้าเข้าไปเลย มันน่ะแคบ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 โกหน้า มีตัวหนึ่ง เกือบตาย ออกมาแล้วพี่พี่ตุ๊กแคบแคบทางแคบอ่ะ แคบมาแล้วอ่ะ อ๋ออ๋อ ครับครับ เลี้ยงกี่บาทเนี่ย
ไม่มีตังค์ ได้มาก็ได้เอาตังค์อยู่
ไม่กากโคตรกากไหมเนี่ย <laughs> เอาพี่ <laughs> พี่มือหยิกแน่พี่บอสอ่ะ คอยดู คอยดูพี่มือหยิกกับพี่บอสอ่ะ ไม่ไม่ดี
ที่หายอ่ะ
พี่บอสคนจังหวัดอะไรน่ะ
กรุงเทพ
อ๋อได้ยินเสียงแล้วเหรอ
พี่ตุ๊ก
อ๋อเสียงพี่ตุ๊ก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ได้ยินผมไหมได้ยินผมไหม
อยากจะหัวเราะตัวเองหนึ่งตายสี่
ได้ยินผมไหม
นี่ต้องบุกแหลกแล้วอย่างเงี้ย อ๋อเอาดิแดก พี่พี่ในในโกในโกโกหนึ่ง ขนาดน่ะ แคบแล้วแคบแล้ว
ทีมของคุณได้
สวย
โปโป
รับชัยชนะ
โปแล้วอย่างเงี้ย <laughs> พี่ในโกสามอันพี่ โอ้ พี่บอสยิงเหมือนเมื่อวานเลยที่เล่นดาวเทียมอ่ะ หือหาย แตกมาแล้วสองลูก พี่บอสแม่งยิงเหมือนเมื่อวานเลยที่เล่นดาวเทียมอ่ะ จะด่าใครเหรอพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ครับพี่จะด่าใคร รอสุดๆเลยตัวเนี้ย